เราจะไปรับ Easy Burger นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ บี ที เอส นะครับ ก็เราจะเดินไปรับเอาเพราะว่าขี้เกียจย้อนรถนะครับ มันก็ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่า ราตรีกรุงเทพมันเป็นยังไง <laughs> ดูเอานะครับ ก็แสงสีทั้งนั้นเลย แบบนี้ก็แต่แสงได้นะ ถือว่าแสงโอเคเลยนะครับ คาดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะทุกคน Easy Burger เราคาดว่าน่าจะเสร็จแล้ว อยู่ใกล้ๆกับ M Quartier นะครับ แต่ผมเดินมาจาก M Emporium แล้วก็ขึ้นมาที่ บี ที เอส แล้วก็ลง ลงไปแล้วก็จะขึ้นกลับแล้วก็ไปเอารถแล้วก็ไปส่ง <laughs> ว้าวมันก็จะตอนนี้มีเขาน่าจะเชื่อมอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ไปที่อีกตรงข้ามข้ามก็จะมีเสียงดังเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเสียงรถมันก็ดังอยู่แล้ว <laughs> แต่ผมประทับใจไมค์ของ DJI Action สี่ นะครับ เพราะว่าเสียงมันดี และมันเก็บมันเก็บรายละเอียดเสียงของเรากับเสียงที่รอบข้างได้ดีค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น Action Cam ที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่ถ่าย vlog เหมือนผมนี่แหละครับตอนนี้ <laughs> ก็ออกกำลังกายครับ เพราะว่าเรานั่งรถมาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ขี่รถประมาณ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ก็ถือว่าหนักหนักอยู่นะครับสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักนี่แบบอ้วนเลยแหละ เพราะว่าทั้งกินของหวานทั้งอะไรต่างๆที่เรา เราเหนื่อยจากการขับรถแบบนี้แล้วก็กินอย่างเดียวนะครับ ของหวาน มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะพุงใหญ่หน่อย <laughs> ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเก็บแสงในที่มืดค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถ้าใครดูดีถ้าใครดูคลิปนี้ก็จะค่อนข้างได้ประโยชน์จากข้อมูลแบบจริงเลยนะครับ ว่า DJI Action สี่ นี่ถ่ายตอนกลางคืนเป็นยังไง <laughs> ดูเลยครับ มันเก็บรายละเอียดแสงค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียว ก็ เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมขับมอไซค์ดูนะ ว่ามันจะเก็บเก็บความเขาเรียกว่าอะไรอะรายละเอียดได้ดีเท่าไหร่ โอเค เราถึงร้านแล้วนะครับ ออเดอร์ก็คาดว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับออเดอร์ก่อนแล้วค่อยถ่ายตอนไปส่งนะครับ รับมาแล้วนะครับทุกคน <laughs> เรารับมาแล้วแล้วก็จะเดิน เดินโซซาโซเซ เดินขึ้น บี ที เอส นี่ก็เหนื่อย <laughs> ก็เหนื่อยแล้วนะครับ ถือเป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ ก็ เนี่ยผมสตันนะครับเพราะว่าคนเดินผ่านเยอะผมเลยสตัน <laughs> โอเค หวังว่าลูกค้าจะเห็นความลำบากของเรานะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน แต่ยังไงบ้างครับเก็บแสงดีไหม อันนี้ผมผมถ่ายแบบ auto นะทุกคนผมไม่ได้ถ่ายแบบอ่า D-Log M เอาไว้ไปเกลี่ยแสงเกลี่ยแสงอะไรต่างๆผมทำไม่เป็นนะครับ <laughs> พูดง่ายๆเลยทำไม่เป็นแล้วก็ผมตั้งผมตั้งโหมด Pro มันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ผมก็เลยใช้ auto ไปเลย auto ทั้งหมด auto ทั้งหมดนั้นทุกคน เป็นยังไงถ้าเจอแสงแบบนี้ก็ผมว่าชัดดีนะ ถือว่าชัดเลยแหละ ว้าวทุกคนดู วิวสวยไหมครับ ก็ ก็ ก็จะเป็นวิวของ บี ที เอส เวียนหัว รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาเลยทันที เดี๋ยวผมจะไปที่ ห้างแล้วก็ลงบันไดไปเอารถก่อนนะทุกคนเราไม่อยากถ่ายเข้าไปในห้างนะครับเพราะว่ามันมีแบรนด์หรูๆเขาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรอะ ไม่อยากออกชื่อ พวกกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรต่างๆมันเยอะ เพราะว่ามันเป็นห้างใหญ่นะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะไปเข้าไปถ่ายตอนที่อยู่ในห้างเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายอีกทีก็ตอนที่ เรา ขับรถดีกว่า <laughs> โอเค ไปกัน <laughs> ลืมถ่ายทุกคนลืมถ่ายตอนขับรถ โอเค ออเดอร์นี้คือออเดอร์สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นออเดอร์ประมาณสามทุ่มสิบสามทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับเป็นออเดอร์สุดท้ายของเราแล้ว ต่อจากนี้เราก็จะ กลับนะครับจาก สุขุมวิทซอยยี่สิบสี่นะครับนู่นแหละไปที่สำโรง <laughs> น่าจะประมาณสิบกว่าโลสิบกว่าโลได้นะครับแต่มันเป็นเส้นเส้นหลักยิงยาวเลยถึงเลยนะครับก็ หวังว่าทุกคนใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วย <laughs> ช่องที่ไม่เติบโตสักทีโอเค บ๊ายบาย